พาคุณผู้ชมไปดูหนุ่มขอนแก่นนะครับเขาบอกว่าลาชีวิตจากกรุงเทพกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย33 ปีแล้วนะครับมาอยู่ที่บ้านเกิดก็เปิดโชว์รูมศูนย์บริการซ่อมรถยนต์นะครับมาตรฐานครบวงจรสร้างความเจริญให้กับชุมชนด้วยครับ ที่ศูนย์บริการซ่อมรถยนต์แมนออโต้ 2022 นะครับตั้งอยู่เลขที่ 444 บ้านโนนขวาวตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมแสดงความยินดีและก็มอบกระเช้าดอกไม้นะครับให้กับนายเจตการสุวรรณนะครับเพื่อฉลองเปิดศูนย์บริการซ่อมรถยนต์มาตรฐานครบวงจรที่ใหญ่และก็ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายพิสุทธิ์อนุตตรอังกูลนะครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าพระและแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก นายเจตการสุวรรณเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะครับหลังจากไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพมาเป็นเวลานานกว่า 33 ปีจึงอยากกลับมาเปิดศูนย์ซ่อมรถยนต์ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรูรถเบนซ์นะครับเพราะว่าตนเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับรถเบนซ์มาหลายปีและเคยทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการรถยนต์ชั้นนำมากว่า 10 ปีนะครับจึงอยากกลับมาสร้างความเจริญให้กับชุมชนจึงได้เดินทางกลับมาอยู่ที่บ้าน และในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือนะครับสถานที่ในการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเขาบอกว่าลงทุนเนี่ยทั้งหมดประมาณ 18 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นเงินที่เขาเนี่ยเก็บมาสะสมมาตลอดชีวิตของการทำงานครับ
ทีนี้เราก็อยากจะมาสร้างความเจริญให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็เลยย้ายกลับมาอยู่บ้าน ก็เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็สถานที่ซื้อที่เนี่ยสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้ เพราะงบลงทุนทั้งหมดที่ผมมานะตอนนี้ประมาณ 18 ล้านครับผมก็ฝากเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง ถ้ามองหาที่มีมาตรฐาน แล้วก็ไว้ใจได้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบ ก็เรียนเชิญครับ เปิดบริการทุกวัน 8 โมงครึ่งจนถึงประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าถ้ามีงานด่วนอะไรก็ทำให้ได้ครับ 3-4 ทุ่มอะไรเงี้ยทำให้ได้ครับ
สำหรับศูนย์บริการรถยนต์แมนออโต้ 2022 นะครับนับเป็นอีกพื้นที่ของศูนย์บริการซ่อมรถยนต์มาตรฐานครบวงจรที่ใหญ่และก็ทันสมัยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงจะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนยางนะครับหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรก็สะดวกครบครันนะครับก็เดินทางไปที่แมนออโต้ 2022 นะครับก็เป็นศูนย์บริการยางแล้วก็บริการซ่อมรถยนต์พร้อมบำรุงรักษารถยนต์ทุกยี่ห้อนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มืออาชีพให้บริการแบบเป็นกันเองนะครับก็จะมั่นใจได้ว่าจะได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพดีเยี่ยมนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.โดยสามารถเดินทางมาได้ 2 เส้นทางก็คือเส้นทางเลี่ยงเมืองบ้านผือกาฬสินธุ์แล้วก็เส้นทางท่าพระโกสุมพิสัยหรือจะโทรศัพท์สอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์โทรนะครับ 084 665 3333 ครับ